สวัสดีครับ มาพบกับเซลล์ปิ๊งนะครับที่โอโมด้าแอนด์ JAECOO สาขารังสิตครับ วันนี้เซลล์ปิ๊งนะครับพามาชมสต็อกด้านหลังนะครับ เป็นรุ่น J5 นะครับที่ทุกคนตามหากันอยู่นะครับ เซลล์ปิ๊งแนะนำว่าได้รถภายในปีนี้นะครับ สีดำภายในดำนะครับ ได้รถแน่นอนครับ 100%นะครับ เพียงแค่ว่าลูกค้าโทรเข้ามาที่เบอร์ 0985282892 นะครับ ตอนนี้ครับ เราเคลียร์ลานนะครับ เพื่อรอ J5 ลงนะครับ ในล็อต1และล็อต2นะครับล็อตแรก 81 คันล็อตที่2นี่ 71 คันนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้รถนะครับ อยากได้รถไปเที่ยวปีใหม่ เซลล์ปิ๊งแนะนำว่าให้โทรมาที่เบอร์ 0985282892 นะครับ เซลล์ปิ๊งยินดีให้บริการครับ และรถที่สามารถรับเลยนะครับ ก่อนธันวาก่อนสิ้นปีนี้นะครับ เซลล์ปิ๊งแนะนำว่าดำภายในดำครับ เซลล์ปิ๊งมีเหลือๆครับสำหรับลูกค้าที่หารถอยู่นะครับ อยากได้รถ J5 นะครับดำภายในดำนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเซลล์ปิ๊งพาไปชม สีดำภายในดำสวยนะครับ ลูกค้าตามหากันอยู่นะครับ เพราะล็อตนี้ล็อตแรกอ่ะหมดไปแล้วจะเป็นสีเทานมภายในครีมล็อตเนี้ยครับ รอบ2นี่ลงมาน้อยแล้วรถหมดแล้วจะเป็นรอบวันที่ 12 13 คืนนี้ครับ จะดำภายในดำค่อนข้างเยอะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ อยากออกรถก่อนสิ้นปีนะครับ เซลล์ปิ๊งแนะนำครับดำภายในดำเนี่ย ได้รถชัวร์ๆครับ ไม่ต้องไปแย่งกับใครครับ แล้วก็ไม่จะรอถึงปีหน้าครับ สิ้นปีนี้ครับ ได้แน่นอนเพียงแค่ลูกค้าโอนจองเข้าบริษัทนะครับ เพื่อล็อกคิวรถ ซื้อสดก็รอเข้าคิว จัดไฟแนนซ์ก็รอ 3 วัน 7 วันไฟแนนซ์ผ่านนะครับ ก็สามารถนัดรับรถได้เลยนะครับ โทรมาที่เบอร์ 0985282892 นะครับ เซลล์ปิ๊งยินดีให้คำแนะนำยินดีให้บริการนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากออกรถนะครับ ก็มาออกที่โอโมด้าแอนด์ JAECOO สาขารังสิตได้เลยนะครับ เซลล์ปิ๊งยินดีให้คำแนะนำยินดีให้บริการนะครับสำหรับลูกค้าที่หารถ J5 อยู่นะครับ J6 J7 นะครับ เซลล์ปิ๊งแนะนำว่าถ้าสีดำภายในดำเหลือๆครับ ลงมา 55 คันนะครับ เดือนนี้ลูกค้ามีอยู่ประมาณ 30 กว่าคน เหลืออีก 20 กว่าคันนะครับโควต้า ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับที่เบอร์ 0985282892 นะครับ เซลล์ปิ๊งยินดีแนะนำยินดีให้บริการครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้า ฝากติดตามเซลล์ปิ๊งไว้นะครับเผื่อมีแคมเปญดีๆมานำเสนอครับ สวัสดีครับ